เรียนท่านผู้ตรวจราชการ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับและคณะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและเกินมาตรฐานในช่วงช่วงหน้าแล้งของทุกปีนะครับนะครับเพราะว่าเนื่องจากกรุงเทพปริมณฑลนะครับ หรือที่เรียกว่าสภาพอากาศปิดนะทำให้ช่วงนี้เกิดการสะสมฝุ่นจรนะครับโดยเฉพาะ ทางทางถนนนะครับการเผาในที่โล่ง นะครับอันนี้เป็นภาพ ของนะครับก็จะทำให้ ฝุ่นตัวนี้เยอะขึ้นคือเกิดจากตัวเลขเกินมาตรฐานนะครับยังเป็นศูนย์อยู่นะครับตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมาคือสถานการณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ ตรวจวัดมานะครับก็จะจะเห็นว่า อย่างลดช่วงเดือน มีมาตรการต่างๆนะครับทั้งมาตรการด้านต่อภาคอุตสาหกรรมการควบคุมงานก่อสร้าง มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยมันก็จะ คลี่คลายไปแล้วก็จะมีการทบทวน ห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยก็จะดำเนินงานตามภารกิจปกติของแต่ละหน่วยงาน ตรวจการเผาในที่โล่งมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทำเป็นเป็นเจ็ด เจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็คือท่านผู้ว่าราชการพรบขนส่งพรบโรงงานต่างๆนะครับ แล้วก็ในระดับที่สี่ การเนี่ยก็จะอยู่ในแค่ระดับที่สองนะครับก็คือทุกหน่วยงานดำเนินงานเข้มงวดมากขึ้นหลาย สามพันกว่าคันนะครับ พบว่ามีรถควันดำเกินที่กฎหมายกำหนด ยี่สิบสี่ ผมขออนุญาตพูดในในในภาพรวม